รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้
หลักสามห่วงสองเงื่อนไข เป็นบทสรุปของเศรษฐกิจพอเพียง คือ สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ สามห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณ หมายถึง พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดีไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไป ต้องไม่เบียดเบียนตนเอง หรือ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกลนี้ 2 เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขทางความรู้ คือมีความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติ เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม คือ มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน หมั่นเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ นั่นก็คือหลัก3ห่วง2เงื่อนไขนั่นเองนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้รับชมสื่อชุดนี้แล้วนะครับ สามารถนำหลักเหล่านี้นะฮะไปปฏิบัติใช้กับตนนะครับ ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับได้หมดเลยนะฮะสำหรับวันนี้รายการของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบรายการนะครับ ผมขอบพระคุณครับ
Let's go. SISTTAR. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back. Got your back. Got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지.